สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเรามีสาระดีๆเกี่ยวกับ หก แนวทางเก็บเงินเพื่อทำตามฝันให้ชีวิตไม่ลำบากครับ ข้อ หนึ่ง ความกตัญญู สำหรับคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ จะนิยมนำเงินกลับไปให้ครอบครัวเพื่อนำไปใช้ หรือนำเงินกลับไปปลูกบ้านให้พ่อและแม่ครับ เพื่อให้ท่านมีชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีขึ้น บ้านที่เราปลูกให้พ่อแม่ในอนาคต เราสามารถกลับไปอยู่ได้ครับ สอง เปลี่ยนเงินเป็นสิ่งที่มีค่า ก็คือสามารถนำเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ในการซื้อทอง การซื้อที่ดินครับ ทำให้มีเงินเพิ่มขึ้นครับ ข้อ สาม เก็บออมมากกว่าใช้ ก็คือเราจะนำเงินไปเก็บออมมากกว่าเงินที่เราควรใช้ออกไปครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ข้อ สี่ ประหยัดกินอยู่ง่ายครับ ข้อ ห้า ออมแบบอัตโนมัติครับ คือเป็นการออมผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง โดยตั้งโปรแกรมโอนอัตโนมัติครับ ให้เพิ่มไปยังบัญชีเงินออมของคุณครับ ข้อ หก ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยหรือซื้อความสุขครับ แน่นอนว่าเมื่อเราทำงานมาหนักๆทั้งเดือน เราก็คงอยากนำเงินไปใช้ช้อปปิ้ง ดูหนังสังสรรค์บ้างมันเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าสุดท้ายเราเอาเงินเดือนทั้งเดือนไปใช้กับเรื่องราวเหล่านี้จนหมด เราก็จะไม่มีเงินเก็บครับ เพราะฉะนั้นเราควรหักห้ามใจให้ไม่ฟุ่มเฟือยและไม่ซื้อความสุขมากครับ สำหรับคลิปหน้าทางช่องเราก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ